สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลพิเศษ ซึ่งทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย3ตะวันออก 826 826 2ตะวัน26 26 เลขท้าย2ล่าง 5858 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย3ตะวันออก 952 952 2ตะวัน52 52 2ตะล่าง 44 44 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย3ตะวันออก 205 205 2ตะวัน05 05 เลขท้าย2ตะล่าง 78 78 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายนครับ มาดูเลขเด่นนะครับ ประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ ผมได้นำเลขท้าย 3 ตัวบนของหวยฮานอยปกตินะครับ ซึ่งออก 952 มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ นำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณมาแล้วครับ 4 ตัวครับ สูตรที่คำนวณได้ครับก็มี 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 หลักหน่วยหลัก 10 ครับนำเลข 5 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้นะครับ จากที่สูตรที่คำนวณนะครับคำนวณได้ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 2 3 7 8 2 3 7 8 และหลักหน่วยครับนำเลข 2 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณมาแล้วครับ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวที่คำนวณได้ครับมี 3 4 8 9 3 4 8 9 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอย ในงวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนครับ มาดูชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างผมนำหลัก10 4 ตัวครับ 2 3 7 8 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 3 4 8 9 จะได้ชุด 2 ตัวล่างดังนี้ครับ2วาง10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2 3 2 4 2 8 2 9 3วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว3 3 3 4 3 8 3 9 7วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้7 3 7 4 7 8 7 9 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว ได้8 3 8 4 8 8 และ 8 9 ครับรวมทั้งหมดนะครับในชุด 2 ตัว บน 16 ชุดนะครับนี่คือชุดตรงๆเต็มๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับ ผมก็จะสรุปนะครับตัดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลัก10ครับหลัก10ตามสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ2 3 7 8ครับ2 3 7 8ผมดึง2ตัวนะครับดึงเลข2นะครับดึงเลข2และดึงเลข7นะครับวางที่หลัก10ครับ หลักหน่วย4ตัวครับ3 4 8 9ครับ3 4 8 9ดึง2ตัวครับดึงเลข4ครับและดึงเลข9ครับดึง4กับ9วางหลักหน่วยครับจากนั้นในชุดเด่นครับผมก็จะนำหลัก10เด่น2ตัว2และ7จับคู่หลักหน่วยเด่น2ตัว4และ9ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่น2ตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นไว้ก็มี2 4 2 9 7 4 7 9 4 ชุดครับใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นครับตัดมาจาก16ชุดนะครับ มาลุ้นครับ4ชุดเด่นจะมาตามสูตรไหมครับ2 4 2 9 7 4และ 7 9มาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบน ผมนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับ4ตัวครับ1 2 6 7นะครับ1 2 6 7ในหลักร้อย4ตัวผมดึง2ตัวครับดึงเลข6ครับและดึงเลข7นะครับวางที่หลักร้อย ผมจะนำเลข6และ7มาจับคู่นะครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุด2 4 2 9 7 4และ7 9จะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็มี นะครับ6วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้6 2 4 6 2 9 6 7 4 6 7 9ครับ7วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้7 2 4 7 2 9 7 4 และ7 7 9รวมทั้งหมด8ชุดนะครับ3ตัวบน8ชุดด้วยกันครับจับคู่ได้8ชุดครับใน8ชุดนี้ครับชุดเน้นครับชุดเน้นผมเน้นไปที่นะครับ ผมเน้นไปที่674นะครับเน้นไปที่674ครับส่วนชุดรองครับ รองไปที่724ครับรอง724เน้น764รอง724และในชุด2ตัวบนเด่น4ชุด2 4 2 9 7 4และ79ครับชุดเน้นที่74ครับเน้น74รอง24ครับเน้น74รอง24นี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้าย2ตัวบน3ตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณครับเน้นฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับมาดู2ตัวล่างกันต่อครับ เลขเด่น2ตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับ24พฤศจิกายนออก44ครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ44ครับมาดูสูตรที่คำนวณหลัก10และหลักหน่วยครับหลัก10นำเลข4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณมาแล้วครับ4ตัวครับใน4ตัวมี1 2 6 7นะครับ1 2 6 7หลักหน่วยครับนำเลข4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณมาแล้ว4ตัวครับ4ตัวที่คำนวณได้ครับ2 3 7 8ครับ2 3 7 8นี่คือเลขเด่นหลัก10และหลักหน่วยนะครับในหลัก10 4ตัว2 1 2 6 7นะครับ1 2 6 7ดึง2ตัวครับดึงเลข2ครับและดึงเลข7เลยครับและหลักหน่วย4ตัวครับ2 3 7 8ครับ2 3 7 8ดึง2ตัวครับดึงเลข2ครับและดึงเลข7ครับวางที่หลักหน่วยครับในชุด2ตัวนะครับผมจะนำหลัก12ตัวจาก4ตัวครับ2ได้7จับคู่หลักหน่วย2ตัวจาก4ตัว7 2ได้7ครับจะได้ชุด2ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด2ตัวล่างสรุปจับคู่ก็มี2 2 2 7 7 2 7 7 4ชุดครับ2 2 2 7 7 2และ7 7 4ชุดใน4ชุดนี้ครับชุดเด่นครับเน้นไปที่72ครับเด่นเน้นไปที่72รองไปที่22ครับรอง22เน้น72รอง22นะครับนี่คือเลขเด่น2ตัวล่างของหวยฮานอยครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาดูการสรุปครับผมจะสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุด2ตัวบน2ตัวล่างไว้นะครับชุด2ตัวบน2ตัวล่างที่สรุปจับคู่เด่นไว้ก็จะมีนะครับ2 4 2 9 7 4 7 9 2 2 2 7 7 2และ7 7รวมทั้งหมด8ชุดใน8ชุดนี้เป็นเลขเด่น2ตัวมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างเลยครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับมาพิเศษปกติและ VIP ครับแต่สูตรคำนวณเน้นฮานอยปกตินะครับมาดูชุดเน้นครับ3ตัวบนครับผมเน้นไปที่674ครับเน้น674 2ตัวบนเน้น74ครับ2ตัวล่างเน้น72ครับนี่คือชุดเน้นครับชุดรองครับ3ตัวบนรองไปที่724ครับรอง724 2ตัวบนรอง24 2ตัวล่างรอง22ครับนี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้าย3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลข4วิ่งล่างเน้นเลข2ครับ4บนล่าง2นี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรอง2ตัวบน2ตัวล่างมี74 72 24 22พร้อมทั้งเลขวิ่งจับคู่กันนะครับ4224เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่25พฤศจิกายนครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณผมเน้นไปหาที่ฮานอยปกติรอบ18นาฬิกาครับมาลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่นี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยที่ผมได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขไปในสูตรคำนวณท่านครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นะครับลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมเด็กในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ